ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดลำปางบอกนะคะว่าตอนนี้มีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสี่ลำปางแล้วหลังจากที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาให้มีการเลือกตั้งใหม่กำหนดรับสมัครวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ไปน้ำหนักก่อน ต้องเล่นน้ำมัน
หลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งพิพากษาให้เลือกตั้งสสจังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่สี่ใหม่แทนนายวัฒนาสิทธิวังที่ถูกกกตให้ใบเหลืองกรณีทำความผิด ทำให้เสนอให้ กระทำความผิดก็คือการทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือเตรียมพร้อมเพื่อที่จะให้ทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ครม.ได้เห็นร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างลงซึ่งอยู่ระหว่างรอทูลเกล้า นายทองเนตรดูใจผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางเปิดเผยว่าได้เตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งเบื้องต้นกำหนดวันรับสมัครไว้ก็คือ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนายนนะคะกำหนดวันเลือกตั้ง สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะใช้บริเวณที่ว่าการอำเภอเถินจังหวัดลำปางเป็นสถานที่รับสมัครสำหรับพื้นที่จัดการเลือกตั้งสสเขตสี่ลำปางมี ห้า อำเภอค่ะก็คืออำเภอเกาะคาเสริมงามสบปราบเถินและแม่พริก เบื้องต้นกกต.ประสานในอำเภอในเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่และสถานที่ศูนย์รวมคะแนนต่างๆแล้วค่ะ